สาม
เปิดหน้าได้ป่ะ
ไม่ได้
อย่าพึ่งค่ะ
เดี๋ยวออกข่าว
สิบวินะ
บอกว่าเฮ้ยถ้าเราจะช่วยได้ เราก็ต้องไปให้มันตามที่ความจริงบอกว่าประเด็นแต่ก่อนเคยเป็นแบบนี้ ถูกไหมฮะและนี่ของข้อมูลต่างเลย ตอนนี้คนใหม่ไปมันดีมากเลยดีกว่าคนเดิมที่มีมาแล้วผมก็ อืมอันนี้นี่รองปลัดใช่ไหมครับตำแหน่งเอ๊ะรองรอง ท่านนั้นเป็นปลัดอ๋อโอเคท่านปลัดนะสวัสดีท่านปลัดแล้วก็ท่านนายกท่านรองนะครับแล้วก็ได้รู้ความรู้แล้วก็ไปชี้แจงแล้วก็แนะนำให้กับท่านผู้ตรวจนะครับหน้าที่หลักของผมเลยอยู่แล้วนะครับก็เลยมองว่าเราลงเลยนะครับเพราะว่ายังมีปัญหาของทางพระประแดง ที่ผมพูดเห็นว่าทำอย่างนั้นเขาก็จะให้เราตรงตามนั้นนะครับอันนี้ทางชลประทานคุยกันแล้วเพราะกระทรวงเกษตรเน้นมาว่าถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยมันเกี่ยวกับกรมชลกรมชลให้ทันทีนะครับแล้วก็เอาไปตรวจเนาะถ้าทำถูกต้อง
เพราะว่า เรากำลังดูว่าเขาจะมีความลำบากอะไรในการใช้ชีวิตนะครับเราก็พยายามพัฒนานะครับให้เขามี ความสุขในการใช้ชีวิตประจำวันอะไรที่เป็นรายได้ที่ยังขาดอยู่นะครับแล้วก็การที่หลับที่นอนนะครับมีห้องน้ำนะครับตอนนี้เราผมกับทางท่านรองนายกก็ได้ลงพื้นที่นะครับ
นายอำเภออันหนึ่งวันหนึ่งนายอำเภอพระประแดงแล้วก็มาทรงทรงคนองกับบางกอบัวงานหนึ่งสองงานเออบางกอบัวสองงานแล้วก็วันที่เจ็ดไปตราด เจ็ดแปด